กระบะแต่งซิ่งปีใหม่ไม่น้อย จองวันนี้เพียง 100 บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะคะ เป็นรถกระบะแคปนะคะ หรือว่าตอนครึ่งบ้านเรานั่นเองนะคะ กับรุ่น Isuzu D-Max ปี 2021 เครื่อง 1.9 กับราคาเพียง 509,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าใครที่มองหาอยู่นะคะ เป็นสายกระบะแต่งซิ่งไม่ควรพลาดเลยค่ะ เดี๋ยวน้องแหม่มพาชมรอบคันกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ เป็นหน้าพลิกโลก นี่เลยค่ะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ มีช่องระบายอากาศมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ไฟลงไฟเลี้ยวหรือว่าไฟด้านหน้านี่คือยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ สีตัวรถนะคะก็จะเป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ อันนี้ของเรานะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและที่สำคัญไม่แท้ 100% ค่ะ มาต่อกันที่ล้อกันเลยดีกว่าค่ะ ล้อบอกเลยว่าสุดพีคเลยค่ะ เราแต่งล้อแม็กเวลมาให้ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ ยางก็เป็นยางใหม่ทั้ง4เส้นดอกยางหนาๆเน้นๆ สามารถใช้งานได้ยาวๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ จะติดอยู่ด้านข้างของตัวรถ ตรงนี้ก็เป็นรุ่นนะคะ หรือว่าสเปคแคปหรือว่ารถกระบะตอนครึ่งนั่นเองนะคะด้ามจับก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเราจะแต่งอะไรมาให้คุณลูกค้าบ้าง นี่เลยนะคะ ด้านหลังเราแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ด้วยนะคะสำหรับสายซิ่งที่อยากได้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะคะ ที่เปิดฝาท้ายหรือว่าฝากระบะหลังก็จะเป็นแบบโครเมียมสวยงามมากๆนะคะแม็กไลเนอร์นี่ก็สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นค่ะ เดี๋ยวตามมาชมด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ นี่ด้านล่างเราก็มียาง spare มาให้นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ยังเป็นยางใหม่จากโรงงานเลยค่ะ ตามมาต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวน้องแมนจะพาไปชมภายในรถนะคะ นี่นะคะคันนี้เป็น Isuzu Smart Cab นะคะ สามารถเปิดแคปได้ถึง 90 องศากันเลยทีเดียวค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีเทานะคะ เย็บด้วยตะเข็บสีขาวเพิ่มความสวยงามนะคะ พวงมาลัยต่างๆนะคะพวงไฟต่างๆ ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะนี่คันนี้ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ อยู่เพียงแค่ 7,026 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่าย เครื่องเสียงฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกติค่ะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ สามารถใช้งานได้ง่าย ที่วางแก้วนะคะ ที่เก็บของนะคะ เราก็มีมาให้ครบยังคงใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเบาะที่นั่งด้านหลังนิดนึงค่ะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนุ่มมากๆเลยค่ะ ยังใหม่กริบนะคะ ที่วางเท้าพรมต่างๆ ก็ยังใหม่เอี่ยมเหมือนกันค่ะ และอีกนิดนึงสำหรับการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ การดูเม็ดอาร์คนั่นเองนะคะ นี่เม็ดอาร์คยังกลมสวยทุกจุดนะคะ นี่เลยค่ะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และที่สำคัญไมล์แท้ 100%แน่นอนค่ะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มพามาชมห้องเครื่องยนต์เลยค่ะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์คันนี้ยังใหม่เอี่ยมนะคะ เป็นรถปีใหม่ปี 2021 นี่ดูได้เลยค่ะ จุดแต้มสีต่างๆ หรือว่าจะเป็นแผ่นเพจแผ่นมอกนะคะ ก็ยังอยู่ครบเม็ดอาร์คที่ฝากระโปรงต่างๆ ก็ยังกลมสวยทุกจุดนะคะ หัวน็อตต่างๆ ยังใหม่กริบนะคะ แผงกันความร้อนเราก็มีมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ออกรถกับเสรีไทยรถสวยนะคะ ก่อนออกเราก็เช็คให้ 30 รายการนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครบทุกจุดเลยค่ะ ลูกค้าไว้วางใจได้เลยค่ะ ซื้อรถกับเสรีไทยได้รถเกรด A แน่นอนจ้า เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามารีวิววันนี้นะคะ กับกระบะแคป D-Max ตอนครึ่งนั่นเองนะคะ ปี 2021 เครื่อง 1.9 กับราคาเพียง 509,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่มองหาอยู่รีบโทรหาน้องแหม่มได้เลยค่ะ 0937539472 เซฟเบอร์และ add ไลน์เบอร์นี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่อยากได้นะคะ อยากจะจองแค่ 100 บาทนะคะ รับโปรประเด็ดไปเลยค่ะ ช่วยผ่อน6งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 เท่านั้น และขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องแหม่มเสรีไทยรถสวยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ